สวัสดีครับผมปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะครับก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมนะครับเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2565 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 กันยายน ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 3 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่ เลข 4 ดาวพุธครับดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 2 เลข 6 ดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับในวันที่ 2 ด้วยเช่นกันและย้ายต่อจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 27 สุดท้ายคือเลข 1 ดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายน ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับในเดือนนี้นะครับจะมีดาวที่เดินเขาเรียกว่าเดินวิปริตนะหรือว่าเดินวิกลคตินะครับนะแล้วแต่เรียกกันนะครับหรือว่าเดินผิดปกตินั่นเองนะครับก็คือ หลักๆเลยนะเป็นดาวใหญ่ 3 ดวงเลยแล้วก็ดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนด้วยก็คือดาวพุธนะครับเริ่มต้นจากดาวพุธก่อนถือเป็นดาวที่สำคัญสำหรับชาวราศีมิถุนเพราะว่าเป็นดาวประจำตัวนะหรือว่าทั้งเรียกทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวตนุรักษ์เป็นตัวตนของเราครับและดาวพุธเนี่ยนะครับยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะเจ้าเรือนพันธุพันธุคืออะไรพันธุคือ ครอบครัวนะครับหลักฐานบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยรถลายานพาหนะก็ได้หมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานก็ยังได้เลยนะครับ นี่คือความหมายของดาวพุธเพราะนั้นทำหน้าที่2อย่างนะครับตอนนี้เดินถอยหลังนะฮะเดินถอยหลังเลยเดือนนี้นะครับเดินถอยหลังไปนู่นถึงวันที่เท่าไหร่ครับเดินผิดปกตินะครับไปถึงวันที่ 23 กันยายนเลยนะครับเพราะนั้นเกือบทั้งเดือนเลยครับนะเกือบทั้งเดือนเลยนะเดินไม่ค่อยเป็นปกติเดินวิกลคตินะครับ นะเพราะนั้น พอดาวเดินถอยหลังนะหรือว่าเดินวิกลคติหรือว่ามนเนี่ยนะครับ มนนี่คือเดินช้าเดินช้ากว่าปกตินะแต่ถ้าพักองศาเนี่ยคือถอยหลังนะครับซึ่งดาวพุธในเดือนนี้ เกิดขึ้น2อย่างเลย นะเกิดขึ้นทั้ง2อย่างเลยทั้งพักด้วยแล้วก็มนนะครับ เพราะนั้น ในช่วง เดือนนี้จึงทำให้ชาวราศีมิถุนนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยความหมายนะครับของดาวพุธซึ่งหมายถึงเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารนะการพูดจาการแสดงความคิดเห็น นะ เกี่ยวกับเรื่องของงานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาความคิดนะพวกนี้เนี่ยในเดือนนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะ ชะลอตัวนะครับชะลอตัวหรือว่ามีปัญหาเกิดข้อผิดพลาดได้นะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะครับหรือว่าต้องรออะไรบางอย่างนะครับหรือชาวราศีมิถุนในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอะไรครับคิดไปคิดมาครับนะคิดถึงอดีตมั่งคิดวนไปวนมามั่งทำอะไรวนไปวนมาเหมือนพายเรือในอ่าง นะมันเข้าอีหลอบเดิมครับมันวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดไม่เรื่องของการพูดจานะการวางตัวประมาณนี้ครับ นะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปนะในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนอีกดาวที่สำคัญนะอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือ เลข5ดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะฮะคือเรือนการงานของชาวราศีมิถุนตอนนี้ก็เดินถอยหลังเหมือนกัน นะเพราะนั้นการงานก็ติดขัดนะอย่างที่ว่าเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวออกคำพยากรณ์ที่หลัง นะส่วน เลข7นี่คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะครับ เป็นเจ้าเรือนมรณะก็เดินถอยหลังเหมือนกัน นะก็เดินถอยหลังเหมือนกันตอนนี้ นะครับ แล้วก็ เลข0ดาวมฤตยูนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็จะเดินมนครับมนคือเดินช้ากว่าปกติ นะครับแล้วไปโคจรร่วมกับอะไรครับดาวอังคารเลยนะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอะไรครับเจ้าเรือนอริแล้วก็เจ้าเรือนลาภะนะอริคืออะไรอริคือปัญหาอุปสรรคศัตรูนะครับหนี้สินการเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับส่วนลาภะก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จรายได้ตอนนี้ไปอยู่ในอะไรครับอยู่ในภพวินาศ นะวินาศก็หมายถึงต่างแดนถิ่นไกลก็ได้ถ้ามองด้านดีนะครับก็คือต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา นะครับสมถะสันโดษนะหรือถ้าเกิดเป็นด้านที่ไม่ค่อยสู้ดีก็คือนะเกิดวิกฤตวิบัติฉับพลันนะสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ข้อกฎหมายคดีความก็ได้ นะแต่เป็นลักษณะของความขัดแย้งครับนะดาวคู่นี้พออยู่ด้วยกันปุ๊บเป็นดาวของความขัดแย้งหมายถึงอุบัติเหตุหมายถึงการผ่าตัดหมายถึงความขัดแย้งหมายถึงความรุนแรง นะครับนะ อ่ะ อันนี้คือภาพรวมนะภาพรวมของการโคจรของดาวอย่างคร่าวๆนะคราวนี้เข้าสู่การพยากรณ์นะครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปทางที่ดีครับนะการงานก็ยังคงมีปัญหามีเรื่องติดขัดเป็นระยะระยะนะครับไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรแต่โดยรวมแล้วการงานก็ยังคงมีความก้าวหน้าเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเลข5เนี่ยครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะถึงแม้จะเดินถอยหลังแต่ก็ยังคงอยู่ที่ ราศียังอยู่บ้านของตัวเองยังคงเป็นเกษตรอยู่เกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะครับไม่ได้เสียหายไปเลยเพียงแค่ทำหน้าที่น้อยลงแค่นั้นเองเพราะนั้นก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับงานยังเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่เพียงแต่อาจจะมีเรื่องติดขัดล่าช้าบ้างแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของงานเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาให้ดีครับเพราะมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายกว่าปกติครับในช่วงนี้นะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านนะครับที่อยู่อาศัยที่ดินรวมไปถึงเรื่องของรถลายานพาหนะด้วย นะก็ตามความหมายพันธุที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับการพูดจาการแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อขัดแย้งกระทบกระทั่งกันได้ง่ายกว่าปกติเช่นกันนะครับแล้วก็ เนื่องจากดาวพุธเดินเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์อาทิตย์คืออะไรครับแหมนะเชื่อมั่นในตัวเองสูงทิฏฐิมานะนะครับประมาณนั้น เพราะนั้นปัญหานะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ มักจะมาจากเรื่องของทิฏฐิครับเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของทิฏฐินะมุ่งแต่เอาชนะกัน นะครับอันนั้นจะทำให้ปัญหามันยิ่งสถานการณ์ต่างๆยิ่งแย่ลงนะครับถ้าเราไปทำอย่างนั้นด้วยเนาะนะครับถ้าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปครับช่วงนี้เพราะเรามีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายๆในเรื่องนี้เพราะอะไรครับเพราะเลข4เนี่ยดาวพุธนะครับทำมุมคาดถึงดาวอังคาร นะและมีดาวมฤตยูทำมุมคาดถึงด้วยนะก็ใจเย็นๆนะเดือนนี้เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับนะเรารู้สึกแหมไอเด็กคนนี้เนี่ยล่วงเกินมีเด็กนะอาวุโสน้อยกว่ามาล่วงเกินนะครับหรือว่ามาพูดจาไม่ให้เกียรติแล้วเราแบบ เราเป็นซีเนียร์เราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแบบแหมจะไม่ยอมนะครับให้นึกถึงคำนี้ไว้เลยว่าปล่อยผ่านไปเถอะ เดี๋ยวมันก็จบง่ายๆนะเรื่องบางอย่างเด็กมันอาจจะ ยังไงครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการใช้คำพูดไม่ถูกแสดงท่าทีไม่ถูกนะหรือว่ายังทำงาน ไม่เป็นเอาพูดง่ายๆยังทำงานไม่เป็นก็ได้ครับนะเพราะนั้นก็ให้อภัยให้อภัยพยายามให้อภัยกันแล้วกันครับและปัญหามันก็จะลดน้อยลงไปมากเลย ลดทิฐิลงลดการถือศักดิ์ศรีลงนะครับนะพยายามให้อภัยปัญหาน้อยลงเลยครับนะสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ นะครับ ช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือ ที่ว่าความขัดแย้งเมื่อสักครู่นะครับที่ช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือช่วงตั้งแต่วันที่1ถึง17นะ1ถึง17 กันยายนนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับข้อมีทางที่ดีครับคล้ายกับช่วงเดือนที่ผ่านมารายรับรายได้ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะติดขัดคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปบ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองทองนะครับเรื่องของรายได้เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะครับแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับนะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินนะครับใช้จ่ายเงินแบบที่แบบไม่ได้คาดคิดเอาไว้ก่อนครับไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะเพราะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังครับต้องตรวจสอบดูแลระมัดระวังให้ดีนะครับ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดต่างประเทศคนต่างชาติงานนำเข้าส่งออกงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆงานที่เกี่ยวกับพวก IT ซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตออนไลน์กลุ่มนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ก็คือ <coughs> เลข 7นี่คือดาวเสาร์ครับนะดาวเสาร์เนี่ยก็อยู่ในภพมรณะตัวนี้เดินถอยหลังก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับโรคเก่ากำเริบนะฮะโรคเก่ากำเริบนะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อด้วยนะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยครับหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับวันที่ดีเนี่ยค่อนข้างจะต่อเนื่องยาวเลยนะ11ถึง25ครับ11ถึง25นะฮะส่วนทิศที่ดีมี2ทิศครับคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอายุมากกว่าผู้หรือเป็นผู้หญิงครับที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ นะส่วนทางด้านความรักนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทรงๆนะครับเรื่อยๆนะครับยังไม่เดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษครับช่วงนี้เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานนะต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนกับคู่ครอง ส่วนคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจครับคนถูกใจที่ว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะครับอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนก็ได้หรือได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือจากญาติของเราก็ได้ครับ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนประจำเดือนกันยายน 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ